เอาล่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้ช่องผมมาเล่นเกม The อ่า The Intruder อะไรชอบเผื่อเถอะก็เกมที่มันฮาโลวีนได้เล่นแน่นอน กูบอกเลยว่ายากมาก แค่กูเล่นโหมด easy กูก็นอนล้มแล้ว เพื่อนกูยังบอกเลยว่า กูล่า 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 everybody เออ อันนี้ผมมากับเพื่อนผมชื่อว่าไอ้กึ่นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับไอ้กึ่น
หกมา
โอเคมาเริ่มเกมกันดีกว่า ตกใจไหมวะปิดหักคอเลย
อันนี้มันเปิดอยู่แล้วเนี่ยไม่มึงก็มึงก็ไม่เปิด
ตกใจ โอ้โหเหี้ยแม่งตกนรกเหรอ
เปิดโทรศัพท์เลยเล่น
This is an official report from the
เหมือนทุกอย่างจะเร็วขึ้นอะประมาณนั้นเลย
police department. We have received reports that a criminal is in your local area. Unfortunately, the phone service will be down for repairs.
เล่น
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder
มันอยู่มีสองมาแล้วมีสอง
นี่ไงฮะ
incident. one.
ชัดเจน เลยครับ
Hide and don't wander the house.
โอ้เลย
Stay in one room. two. Wait for the intruder to leave the home. three. If the intruder sees you,
อ้าวเขาบอกอยู่ไอ้ที่สาม
then I hope you are now prepared for when you are in
โอเคหายไปละ
แล้ว
an intruder incident.
เรื่องนี้ไม่ตาบอกเลยนะเรื่องนี้มันหายไปเลย
เชลเชลกับเจ็ด
เฮ้ย
อ้าว power out
power อ๋อเฮียแล้วมันเปิดอ๋อข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปลบตู้
มันเปิด power ได้พี่พี่
ประตู
ไม่มันยังไม่มามันต้องเปิด power เฉย
กูได้ยินนะ เหี้ยเนี่ยไปไป ไปเจอโลกหน้า นี่ตัวอะไร
โอเคเปิด
ไม่เช็คในตู้นี้เราไปเช็ค
เปิดประตู
<laughs> ลองเช็ค ไอ้กูกูแบบว่าหันหน้ามาหากันดีกว่าหันหน้ามาหากัน หัวแล้ว กูบอกแล้ว แม่พิซซ่ามาส่งร้อยจานพิซซ่ามาส่งไอ้เหี้ยกูกูไม่ใช่ มึงออกไปก่อนดิ มึงออกไปก่อนดิ แม่จ๋า
ออกมาเร็วไม่มีแล้ว
power out
มึงต้องเอาเปิด power ก่อน power อยู่ไหน
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
นี่ไง
เสียงคุณจังวะ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮียมองไม่เห็นว้าโอเคชัดเจนชัดเจนเมื่อกี้เห็นหมีตัวไหนอ้าวอยู่อยู่ห้องเจ็ดอยู่ห้องเจ็ดไอ้ตัดอยู่
โอ้ได้แล้ว ไปดิไปดิ
กูสังเกต
กล้องมันอย่างเหี้ย
พิซซ่ามาส่งเหรอไอ้สัส พิซซ่ามาส่งเหรอไอ้สัสพิซซ่ามาส่งเหรอครับพี่ เมื่อกี้เห็นตัวเจ็บเมื่อกี้เห็นตัวมาเลยเลย อ๋อพิซซ่ามาส่งเหรอ
ขอตัวโผล่
เฮ้ยพิซซ่า
เหี้ยแล้ว เราเกินเหรอ เราเราเกินแล้วชิปปี้เราต้อง
พอกูอยู่อยู่มาโลกแล้ว
มันต้องไปรับโทรศัพท์ด้วยอ่ะโอเคเอาใหม่ เรารู้แล้วเราต้องอัพโทรศัพท์ด้วย
เอ่อผู้บุกรุกเขามาเจอมึงแล้วก็เล่นกับล็อบบี้แล้วกลับมาเล่นใหม่
ไม่ต้องเอาใหม่เอาใหม่
แล้วไป
ไหนไม่
ไหนแม่ไหนแม่
หาจะไม่ผ่าน
เนี่ยเล่นไหน easy เลย
ก็ก็หาจะไม่ผ่านเลย
เราเราเราข้ามระดับไปเลยเว้ย เราข้ามระดับไปเลย easy มันง่ายสำหรับเรา เราเราเล่นไปแล้วไอ้ easy easy มันง่ายเนาะเพื่อน มันไม่ได้ยากเท่าไอ้เหี้ยแน่หรอก ไอ้เนี่ย night mode นะ
มันขึ้นยากเลยแต่ night mode มันแบบเขาเรียกอะไร
แม่งมืดกว่าเดิมอีก
มันไวมากอ่ะคือทุกอย่างมันไวขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โคมาหาพ่อมึงอะ
มันอยู่สองไม่สองแล้วนับเลยมันอยู่สอง
This is an official report from
เรานอน ได้อ๋อมันมีเอกสารให้เราอ่านการสอนเล่น
Police Department.
ไอ้ห่าพวกกูก็
We have received reports that a criminal is in your local area.
งง ปากนี้
Unfortunately, the phone service will be down for repairs. Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident. one. Hide and don't wander the house. Stay in one room. two. Wait for the intruder to leave the home.
เจ็ดวิไอ้ เหี้ยแต่แม่งตัวใหญ่มาอยู่
three. If the intruder sees you, then I hope you are now prepared for when you are in an intruder
ตอนนี้มัน อยู่สอง
ก็เจ็ดเจ็ดไอ้สัตว์เจ็ด
incident.
เจ็ดอ่ะ
เออ
เออใช่ป่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้าตู้
มันมีปิดไฟด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าตู้
ไอ้เหี้ยไฟดับอีก
อยากให้เราเจอในสาธารณะ
รีบรีบเดินดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวพิซซ่ามาส่งอีก
พี่ชอบมาส่ง
เดี๋ยวมีคนโทรมาหากูอีกคอเซ็นเตอร์เหี้ย
คอยเติร์โตนั่นแหละโตแล้วไม่พูดที่อะไรด้วย
เหี้ยคอเซ็นเตอร์พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ใครพูดวะ
I just me aware come out you
กูพูดท้าทายมันตอนไหน อยากเห็นหน้าตัวใหญ่
มึงจะบูชาเหี้ยอะไรนะหนาเนี่ยรีบรีบไปดิพวกกูรอดจะเกินนิการแล้ว
แล้วเห็นแล้ว
เหี้ยมึงเหรอ
อ๋อไอตัวใหญ่คือกูนี่เอง
อ๋อมึงในอนาคตเหรอไอ้เหี้ยกูก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะหกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ไปยังมึงรีบๆเดินดิส่งพิซซ่าอะไรนานขนาดนี้เนี่ย มึงก็ยังจะเล่าแม่กูกูไม่รอดแล้วเพื่อน ไปละ ไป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 
เร็วๆเปิดไฟเปิดไฟแล้วดูกล้องเร็วๆเปิดไม่ได้
เฮียประสิทธิภาพกู
กูดูกล้องหน่อยแล้วกัน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อันนี้จะได้ลด เช็ดว่าเอ้า เรียบร้อย
อย่ายากจริงๆแหละ
เออยากเกิน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ต้องมีหลายคนอ่ะ standby อ่ะ
แต่ไม่โอ้ยแม่งเจอกูบ่อยอะวะไอ้เหี้ยแม่งเดินช้าชิบหายแม่งสั่งพัสดุเหี้ยอะไรอยู่
เกินช้า
เหี้ยแม่งอีกคนนึงแม่งก็ call center มาโทรหากูเนี่ยแม่ง call center ก็โทรมาอยู่นั่นแหละอีกฝั่งนึงแม่งตัวมาเลยเนี่ยแม่งเดินช้าชิบหายแม่งเตาอื่นเหรอ
แบบไฟเยี่ยมกูสีแดงนั่นแหละเนี่ย
นางปิ๊บปี
คือมันต้องดูกล้องเพื่อให้หลอดนั้นมันลดอ่ะซึ่งแม่ง power ดับพอดี
มันต้องหาจังหวะมันต้องหาจังหวะตอนที่มันเดินมาโอ้โหเหี้ยแม่งนานมาก ถ้า hard มันยากจริงๆนะกูเลิกเล่น โอ้ยไอ้ห่า ไหนดูดิ ห้องสองตอนนี้ไม่อยู่ที่สองอยู่ที่สอง
This is an official
skip แม่งเลยรำคาญ ยังมีตัวอะไรหายไปเปล่า Yo what's up bro
เฮ้ยสอง
จำ what about me อยู่ดีมีสุขคอยดูด้วย มึงไปดูห้องหนึ่งดีปะ
จ้า เกมมีตัวเดียว
ทำไมอ้าเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้วไอ้สัตว์เจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมา
power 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 ดับมาด้วยยอดเลย
ไปไปไปเหี้ย
พี่ไม่ไป power นะไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่คิดดีๆคิดดีๆไอ้เหี้ยนั้นมันมาพอดีเลยดีนะที่กูดูกันไอ้เหี้ยเบอร์เจ็ด แม่งมาพอดีนะแม่งไฟดับพอดีอีก อย่าขยับแม่งกลายเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ย ไอหัวก๊อฟเอ้ยกูเห็นข้างในสัสสารแล้ว โทรไปหาพ่อ
หาพ่อ
คอเซ็นเตอร์เหรอไอ้เหี้ย
อะ ไอ้หายแล้ว
กูเห็นหน้าเพื่อนอยู่เลยเนี่ย มึงออกไปดิตามไป เออนั่นแหละกูกล้ากูกล้า
ด่วน
เปิดเองเปิดเอง
ๆเอ๊ะ
เออนั่นแหละ ให้ปิด
เร็ว
อยู่ไหนวะ
มันจะมา แล้วมันก็มาแล้ว
มันไม่เหี้ยอะไรจะบอกกูเหรอวะ
มันต้องเปิดที่เปิดไฟอ่ะ
กูกลัวกูกูเริ่มจะโมโหกับไอ้เหี้ยเกมแบบนี้สักทีแม่งทรมานจิตใจกูที่ว่า ไอ้พวกไม่ชอบมันกูเจ็บปวด
มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งก่อนก่อนมันจะโผล่มามันจะมีช่วงเวลาให้เราเปิดอยู่ต้องรีบเปิดแล้วต้องรีบแอบ
มันต้องเราต้องใช้หูดี
ทุกอย่างต้องทำเวลาเดียวกัน ทุกอย่างต้องทำในเวลาเดียวกัน
เหี้ย call center แม่งก็โทรมาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโทรมาโดยแบบว่าพี่รอพี่ยาร้อนพี่รอพี่ยาร้อนแกไปไม่ได้ไม่รอรอ เช็คมาแฮกันแม่งมือชิบหายเลย
มันสามารถเพิ่มตอนนี้เลยใช่ไหม
หนึ่งอันนี้สองสอง กูเปลี่ยนเกมที่จะดีกว่า
อะไรก็เปลี่ยนตัว
ตอนนี้มันการสอนเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษออกไหมไม่เหลือ
This is an official report from the
call center โทรอีกแล้ว สวัสดีครับสวยๆพี่มาแล้วจ้า
เช็คดีมันออกจากห้องหรือยัง
เงียบๆจังวะไอ้แค่เนี้ย มันไม่ดีต่อร่างกายวะ
ช่วยช่วยช่วยได้กูเลย เนี่ยไหนช่วย
ยังอยู่ที่เดิมอยู่ในห้องไอ้เหี้ยนะ อยู่อยู่ห้องสอง
มันน่ามันน่าจะดูได้นะว่าทางโลก
อืมละเสียง
เดี๋ยวมาดูดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ้อมันอยู่หนึ่งละ นะมันเปลี่ยนที่
อืม
ไม่รู้ไอ้เหี้ย กูกลัว กลัวจะเชี่ยงไง
ดู
โอเคอยู่ห้องสี่ย้ายละย้ายละย้ายละ หกปลอดภัย
เป็นแบบนี้แหละ
โคเซนเตอร์มาทำแปรอะไรโอเคหกมาแล้ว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 หกมา
ขายไปทำไม จำได้ครับ
กูนี่จะ
อย่าไฟดับนะ
มาแล้วมาแล้ว
ออกเลย มันไป เลย
เดินช้าเป็นเต่า
เขียเที่ยมัน ที่ปลูกนี่ออกไปไกลๆที่หายแล้วแดงแล้ว
บูชาเหรอ
แดงแล้ว
วัวไปหลอดสวัสดีครับสวยๆ
บ้าโค้ง
รีบๆดิไอ้เหี้ยกูจะได้เอา
ไป เรียบร้อยร้อยหนึ่งแล้วตายเลยใช่ใช่ร้อยหนึ่งแล้วตาย
เดี๋ยวกูเยอะไง
ตายแล้วตามมึง มันร้อยหนึ่งแล้วมันตายแล้วทำไงมันลดวะ
ไม่รู้มันต้องไปดูกล้อง
กูดูไงอยู่ข้างหน้า
ก็ใช่ไงเนี่ยคือปัญหา
อ๋อเนี่ยกูดูกล้องให้ได้เจฟฟี่ ตายแล้วกูดูกล้องให้ได้
แม่งลดเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูกล้องกูป่ะ
ต้องทำยังไง
กูหกมาเก็บหน่อย
ซียู ใช่
ได้แล้ว
โอ้ โห เฮ้ยสิบห้องเราเหรอมันเพิ่มสิบมานี่หว่า
อ่า เหี้ยกูไปละ
กูลืมดูสิบ
จบกูไม่เล่นละ
ต้องให้กูทำอะไร
ไม่พวกกูโย too slow
กูกูไม่รู้วิธีการให้มันลดเร็วๆ
เหี้ยพวกกูโย too slow
หรือมันดูได้ว่ามันจะมาตอนไหนมันน่าจะมีตรงประตูเรานะว่ามันกำลังแง้มมาดูหรือเปล่า
ไอ้ห่า
ว่ากูไม่รู้เลยว่ากูแบบไม่เป็นไร
มาแต่ดู
มันคือแบบรู้นะว่ามันจะมา
กูกูเล่นไปครั้งสุดท้ายแล้วกูจะเลิกเล่นเลยห่า
หลอดแรกเลยได้
วิตกกังวลไงฮะ
หนี
อยู่ห้องสองแย่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เคยย้ายหรอก
This is an official
ปากที่คอลเซ็นเตอร์
ไปขอนี่
เป่าคู่มือการอ่าน
เนี่ยมันบอกอยู่ท่านี้มันอยากให้เด็กรถเกินร้อยหนึ่งจะตายทันที
อืมแม่งก็จ้องหาแม่มึงอะไม่มีคนไหน
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราปิดไฟหรือเปล่าป้า
อยู่ห้องไหน ไม่รู้โอเคห้องหนึ่งชัดเจน
นี่ไงเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
คอลเซ็นเตอร์เหรอไอ้ห่า
เหมือนกัน
เห็นอยู่ห้องหนึ่งนี่ เนี่ยแม่งมองหน้าหาแม่มึงอะโอเคมันย้ายทีละ
สี่เจ็ด
สี่สี่ไม่อยู่สี่ไม่อยู่ ห้าสามสามไอ้เหี้ยยิ้มหาแม่มึงอะ
สาม หนึ่ง
ย้ายย้ายมันย้าย มาแล้วลูกแม่เปิดประตูเลยมันอยู่ห้องหก
ที่ไหน เฮีย
เร็วเร็วเร็ว
เฮีย เฮีย เฮียเก้าเก้าเลยเหรอ ทำไมถึงเก้า ไม่ใช่
รีบรีบยกกล้องรีบไอ้เหี้ยแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เดินช้าที่หาย
เดิน
มึงบอกมึงจะมึงกำลังสื่อสารซาตานอยู่เหรอมึงเปิดประตูทำไมเนี่ยสื่อสารกับซาตานเหรอ
ไอ้
เร็ว
เฮียจะถึงร้อยแล้ว
เร็ว กูจะเจจาแล้วเจจาอู ให้สวดหาสาบานเหรอ
เปิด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 ไฟเปิดไฟ
เหี้ยวะ
เออรถไวหน่อยพี่เริ่มช้า
คอเซนเตอร์คอเซนเตอร์ไอ้เหี้ย
ใครน้อยกว่ากันใครน้อยกันไปดูเลย
กูนี่แหละ
เอาเลย มันน้อย
แม่งรับสายยางจัง
แปดมันก็เออเรื่องสอง
ย้ายแล้วมันย้ายแล้วจะไปห้องไหนหกหรือเจ็ด
สี่สองสี่ห้า
เจ็ดไม่อยู่เจ็ดไม่อยู่ ไปรับ
ย้ายย้ายค่ะ
อยู่ห้องไหน
ยังไม่มา อยู่ไหนวะ เกียร์ย้ายอยู่นั่นแหละอ๋อหนึ่งหนึ่งมันเบอร์เฉย
อยู่สามนี่ไงอยู่กับสาม ไปแล้วมันไปแล้ว ไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้วห้องหกกับเจ็ดสามก็ไม่อยู่ เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ อะไร
มาแต่ดู <laughs> กูกูเลิกเล่นกูกูขอร้องแหละไม่ไหวแล้วขอตัวที่ต้องพูดคำหยาบด้วยแม่งขอขอเลิกเล่นขอเปลี่ยนเลยไม่ไหวแล้วเว้ยมันมันแบบเกินพิกัดแล้ว
มาไงเหรอทีนี้ ไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนคอนเทนต์ ถ้าถ้าใครเล่นเป็นบอกคอมเมนต์มากูเล่นไม่เป็น
เออ กูกูยังยังมาโลกอ่ะกูกูไปสวรรค์หลายรอบแล้วยังมาโลกยังไม่ทิ้งกูเลยโอเค เอ่อมีอยู่แค่นี้แล้วล่ะ นี่ครับนี่คือช่องเพื่อนผมครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยฮะอืมโคตรเฟี้ยวเนี่ยครับมีอยู่แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนเพื่อไม่หาคอนเทนต์ใหม่เดี๋ยวผมไปหาคอนเทนต์อื่นดีกว่าไอ้เหี้ยเกมนี้โคตรน่ากลัวจริงๆเว้ยแม่งไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวแม่งเล่นยากชิบหายเลยไอ้ห่า